สวัสดีครับวันนี้ก็ แดนคมดาบตัวที่2เปิดแล้วนะ ก็ชื่อหั่งเองนะ เป็นบอสคล้ายนั่นเลยบอสคล้ายสำนักขั้นสูงอ่ะเหมือนกันเลยครับ แค่ max เพิ่มนิดหน่อยนะไม่นิดหน่อยหรอกก็ยากอยู่แหละ นี้ก่อนเริ่มต้องบอกก่อนนะว่า คลิปนี้เป็นคลิประดับทั่วไปนะพอดีผมหาที่ระดับยากไม่ได้จริง คือคนในคิวมันมีตี้แบกแหละ แต่พอดีผมเกรงใจไงแล้วก็ยาก ผมจะเป็นต้องทำ max ทุกอย่างไงเพื่อจะได้รู้ว่าไอ้ mechanic เนี้ยทำยังไงผมต้องจับเองอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยต้องหาตีนอกนะประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ตอนเข้าด้านมาเราจะเจอสิ่งของวางแบบนี้ครับ ธนูโล่และม้า ก็เก็บให้หมดนะครับอย่าเหลือนะครับเก็บไว้ ส่วนใครเก็บอะไรนี่ก็แล้วแต่เลยอันนี้ผมเก็บมาหมดแล้วนะพอดีผมขอคุณตี้แล้วว่าขอลองทุกอย่างเลย จะได้ทำให้ดูไงว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่าแม็กของตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความต่างกันแบบทั่วไปกับยากเดี๋ยวผมจะเอาให้รูปให้ดูนะมันมีความต่างกันอยู่เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ช่วงแรกอย่าเพิ่งรีบดัส skill นะครับเหมือนบอสเนี่ยเหมือนบอสวางดอกครับ มันจะรวบเราแต่เนี้ยมันจะมีตัวพอลโลให้เราขี่ม้าชนนะ อันนี้เดี๋ยวผมยิงยาวให้ดูนะ ก็คืออย่าเพิ่งรีบตีอย่าเพิ่งกด buff เพลิงเลยนะ เดี๋ยวก็นะ นี่ครับ ตีปุ๊บอย่าเพิ่งรีบกดใช้ skill นะใจเย็น เรามาเรียกคนโลมาแล้วคนขี่ม้าชนเลยนะ หลังจากปืนม่วงเนี่ย ม้าจะมาแล้วไอ้ตัวพลโลจะมาแล้วครับนี่ครับเห็นไหม เดี๋ยวว่ามีพลโลสี่ตัวให้เราเอาขี่ม้าชน หรือเอาง่ายๆนะ ใครที่เก็บม้า standby ขี่ไว้เลยตอนช่วงต้นๆเลยครับ จะได้ชนทันเพราะถ้าไม่ชนม้าเราตีไม่เข้านะเหมือนไอ้บอสดันสมัครขั้นสูงนั่นแหละครับเหมือนกันเลย ชนไม้หมดสี่ ชนโล่หมดสี่ตัวนะ ไม่ใช่ชนม้า ช่วงนี้พอชนไม้เสร็จปุ๊บลืมบอกเลยว่ายันเลยครับกดเพลิงกดอะไรยันเลยช่วงนี้แหละเรายันได้เลยครับ แต่ทุกอย่างเลย เฟสต่อไปจะเป็นยิงธนูครับเห็นไหมครับคุณเห็นม้านี่ไหม ม้าสีแดง ให้คุณยิงธนูที่หมายเลข3หรือตรงไหนก็ได้เอาที่คุณสะดวกอ่ะ พอดีที่นี้เขาเลข3นะ พอยิงเสร็จปุ๊บให้เรามาตรงพื้นที่ตรงนี้ครับตรงที่ผมวงกลมไว้เพื่อไม่ให้ม้าชน เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมว่าม้าตายแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับม้าหาย คนยิงธนูยิงไปแล้วนะ แล้วก็ให้เราหลบฝั่งนี้ครับเพื่อหลบไม่ให้ม้าชน เดี๋ยวผมให้ดู ว่ายิงธนูยิงยังไงนะพอดีผมตัดคลิปไปแล้ว เดี๋ยวกันนะ นี่ครับ เป็นการลากที่ไหนเห็นไหมครับ เร็วไปหน่อย นี่ เราต้องกดลากกินครับไม่ใช่กดปุ๊บแล้วยิงให้อัตโนมัตินะไม่ใช่ล็อกเป้านะครับเราต้องลากยิงเอง นี่ผมยิงผิดไปหน่อยนะยิงข้างล่างแล้วยิงมันยิงข้างบน ประมาณนี้นะธนูผมยิงประมาณนี้ หลังจากที่มาวิ่งจูแล้วจะมีสกิลพื้นแดงอันตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับก็คือกลิ้งหลบมาแค่นั้นแล้วก็วิ่งแล้วก็เดินกลับเข้าไปทันครับ เดี๋ยวดูนะ ผมกลิ้งไปแล้วแล้วก็เดินกลับ แค่นี้ครับไม่มีอะไรวงในก่อนแล้วก็วงนอก ต่อไปตัวนี้ ยิงธนูเราต้องคนที่ถือโล่ต้องกางโล่นะครับมันยิงธนูหมู่ ที่เป็นพื้นแดงเหมือนดาไอ้บอสนันสำนักขั้นสูงนั่นแหละครับ ก็คือเราต้องตีตัวธนูถ้าเราไม่ตีตัวธนูเราตีบอสไม่เข้านะ สำหรับทั่วไปมันมีแค่ตัวเดียวแต่ถ้าระดับยากอ่ะ มันจะเกิดพร้อมกับ2ตัวต้องแบ่งกันตีนะเดี๋ยวบอกให้ดูนะ นี่ครับ อันนี้ภาพมันบังนะนี่คลิปของคุณจีนเห็นครับว่า มันมีเส้น2เส้นเลยก็คือมี2จุดครับ ลองแย่งกันตีนะแบ่งตีกันไปตีเลยนะ ส่วนสักพัก ระดับยากนะจะมี4ตัวครับแล้วก็มีตัวโล่ชนเดี๋ยวไว้พูดกันอีกทีนะ ระดับทั่วไปมันมีแค่2แต่ระดับยากมี4ครับ เดี๋ยวเรากลับไปสอนที่กันที่โล่นะ อันนี้โล่ครับโล่ กลางโล่ครับแล้วก็ตีลูกครับตีลูก ธนูยิงบ่อยนะกลางโล่บ่อยๆนะครับ พอมันยิงทุบรีบกลางเลยเนี่ยรีบกลางเลย แล้วตีต้องตีตายนะถึงจะตีบอลเข้า นี่ก็โล่ครับมันเดินวน อย่าลืมนะครับว่าระดับยากมีโล่2จุดนะก็แบ่งกันตีนะครับ อันนี้ระดับทั่วไปย้ำอีกที เดี๋ยวต่อไปมันจะมียิงลงอีกอย่างหนึ่งคือมีตัวโล่กั้นกับเราต้องขี่ม้าชนนะ รวมไปตรงนั้นให้ดูเลย ผมลืมบอกไปอันนึงอันนี้ skill สำคัญเหมือนกัน อันนี้ครับ ตรงนี้เห็นบล็อกขึ้นไหมเป็นขึ้นสีเหลืองทอง ตรงนี้ให้เราเก็บให้สายฮับอ่ะ เก็บฮิวหมู่ไว้ฮิวตรงนี้นะ พวกคุยพวกร่มอ่ะกลางโล่ไอเพิ่มโล่ฮิวใหญ่ใช้ตรงนี้เลยนะครับ ใช้ตรงนี้ได้เลยเราจะเกือบตายนะ เราไปดูตรงที่มีโล่กัน เห็นไหมครับ สิ่งที่แตกต่างคือมันมีผลโล่กั้นเห็นไหมตรงเลข3เห็นไหมมีผลโล่กั้น ให้คนขี่ม้าวิ่งชนนะครับ ธนูถึงจะยิงได้ ดูนะดูผมวิ่งชนนะ ชนครับ ชนไปนี่ชนเพื่อไว้นะ แล้วชนอีกด้านหนึ่งคือหมายเลข4ผมชนไปแล้ว แล้วก็กลับมาที่หมายเลข2ครับคือมาที่ที่มาวิ่งไม่ผ่านนะ แล้วก็มีม้าชนตรงยิงธนูครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มีโล่ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นี้เลยคือให้เอาขี่ม้าชนก่อนเราถึงจะตีโดนธนูได้นะ ดูนะครับผมชนหมายเลข4ก่อนชนตัวหมายเลข4ก่อนอ่ะ แล้วก็ไปตีครับนี้อันนี้ลงจะมาช่วยตีก็ได้นะแต่ผมเสียไว้ก่อนไงขี่ม้าไว้ขี่ค้างไว้เลย พอตายไปปุ๊บเราไปตีตัวครับแล้วก็ม้าชนเหมือนเดิม แล้วก็ตีโล่ครับ แล้วก็ตีบอส skill วนอยู่แค่นี้เลยประมาณนี้ครับ มีที่มีโล่อะมีแค่2 max ก็คือตอนยิงธนูตอนที่ม้าชนนะครับ กับยิงตัวยิงธนูที่เราต้องกางโล่ หลังๆนะช่วงหลังมันจะมีโล่เราต้องขี่ม้าชนด้วยนะครับระวังตรงนี้ด้วยต้องดูดีๆนะ เดี๋ยวดู max ซ้อนนะอันนี้ผมเกือบผ่านแล้วเหลือ1เปอร์ บางทีก็มันจะมี max ซ้อนนะคือทั้ง ยิงม้ากลางโล่ดูเนี่ยนี่ครับ เห็นไหม เวลเจอ max ซ้อนอย่างเงี้ย ต้องสติดีๆนะอันนี้ผมไม่ผ่านนะ พอดีมันเหลือ1เปอร์แล้วธนูบาดพอดีไงมันยิงมันตีบอสไม่เข้าอ่ะก็เลยตายนะ แต่ตรงนี้ถึงไม่ผ่านก็สุดท้ายผมก็ผ่านนะ เราจะผ่านจนได้นี่ครับ46 นาที นานเหมือนกันนะ นี่ขนาดระดับง่ายนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการลงเต็มๆกันเลยนะว่าลงกันยังไงไปดูเลยครับ
เอ้า มันกดไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องเปิดไมค์อะ
ไม่รู้ดิ กดได้เลยไม่ใช่เหรอ
กดได้เลยอะไรคือกดได้เลยอะ ก็เนี่ย
แต่แก่นำอะไรไม่ได้นำอะไรเลย
คุณเว้ยอายุคุณเท่าไหร่ถามก่อนนี้
เหี้ย
บอกมาเถอะ
50บ้าบอ60เอาเข้าไป เออเอาเข้าไป
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
30กว่าครับ
เท่ากว่าเท่าไหร่
กว่าเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เกิดพศอะไร
39 นะ39 39 59
เกิดพศอะไร เกิดพศอะไร
เปิดแล้วเหรอเนี่ย
เปิดแล้ว
เกิด39ครับ39
พศ39เหรอ
เปล่า อายุ39
39ก็รุ่นพี่ผมแค่4-5 ปีผมก็34แล้ว
โอ้โห4-5 ปี
อ้าวตะลุงไหนว่า34สภาพ39มาจากไหนวะ
มีแต่คนแก่ว่ะ
โอ้โหไอ้คนหนุ่ม
เออรบกวนยิงม้าฝั่งไหนยิงฝั่งนั้นนะ
พี่อายุ 39 แต่ผมเกิดปี 39 พี่อะพี่จะว่าไงอะ
เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งคุยเรื่องอายุ เดี๋ยวเห็นไหม
เออ
เดี๋ยว
เอานี่ให้ก่อน เตรียมโล่เตรียมโล่เตรียม
แต่ละคน
ถ้ามีเส้นคนหนึ่งยืนตรงบอสก็ได้
โอเคโอเค เล่นเกมเป็นเพื่อนกันหมดเขาบอก
อืมจริง
นางโลบอกว่าพี่อายุ 49แล้วบอกเขาไปโอเค
อะไรเลเมสบอก โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เห็นไหม
แน่
กิเลเมตร อ่าปีหน้าแซยิดนะครับ สภาพ
แต่แสบด้วยกันอ่ะแต่แสบโยนเกียร์เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว โยนเกม
โอ้โห
ทำไม
อะไรยังไม่ได้โยน
เออทำไม
ที่เรา
ใช่ใช
ทำไมไม่แบบโดน
่
กลาง ร่วงเต็มเลย
เตรียมนะครับเตรียมครับเตรียมยิงธนู
เออ
เตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิง
ยิงเบอร์สามกับเบอร์สี่พอยิงเบอร์สี่คนนึงยิงเบอร์สี่ยิงเบอร์สี่ตรงเบอร์สี่เนี่ย อ๋อเอาช่องนี้ก็ได้ ได้หมดอะช่องใดช่องหนึ่ง
จริงๆช่องบน ช่องล่าง
ยิงยิงไปแล้วทำไมมัน
ช่องล่างก็ได้ช่องบนก็ได้
ถึงคนนี้
ชอบยิงช่องล่าง
คือผม mark ไว้ตรงเบอร์ช่องใดช่องหนึ่งยิงช่องเดียวให้มันมีที่ยืนช่องเดียวพอ ไม่รู้กลางโลกตรงบอสก่อน
เดี๋ยวผมกลางตรงไอ้นี่ให้
ไม่เป็นไร
ยังไม่ตายยังไม่ตายมาตีก่อนยังไม่ตาย
มา
ปิดไปแล้ว
โอเค
เอ้าตายหาแล้วมาอีกแล้วเหรอเฮ้ย
เออมาเร็วมาเร็วมาซ้อน
มาซ้อนมาซ้อน
ต้องเร็วนิดนึง
เอ๊ะทำไมมันเราเล่นยิ่งเล่นยิ่งไง <laughs> เดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆมันก็สนุกสนานไปแบบนี้
เราจะหวังอะไรอะเราก็บอกแล้วว่าเรามาเอาฮา
มันหาเมื่อกี้มันเหมือนจะเหลือแค่10 เปอร์ มันไม่หา อย่าลืมนะรีเบลนะรีเบลเซิร์ฟ3นะครับ
ไปค่ะจะตี
เป็นไง
จะเปิดแรงตีเลยค่ะ
เป็นไงดีออนแล้ว
ใครมันใช้ชื่อรีเบลปุ๊บนั่นแหละแล้วมันนั้นแหละ
ยิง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 ชนแล้วยิงชนแล้วยิง
เบอร์สามยังไม่ได้ยิงมั้ง
เบอร์3ยังไม่ได้ยิงนะเบอร์3 ยังไม่ได้ยิง
เอาหมดเบอร์สามยิงตัวนึงตัวนึง
เออ
โอเค เนี่ยผ่านแน่นอนถ้าทันแบบนี้พอแล้วครับชนมาแค่พอ สามสี่พอชนมาแค่นั้นนะครับ
ได้อารมณ์เขาบอกเพลินอยู่ <laughs> ชอบ
บันเทิงดีเฮฮา คุณเว้ยตั้งสตินะเราอะ
ตั้งอยู่
ถ้าโชคดีมันจะไม่มีธนูมาถ้าโชคไม่ดีเราต้องยิงธนูเราต้องกางโล่
นี่แหละเริ่มแล้วอนัตตามาแล้ว
แบ่งซ้ายขวา
มาแล้วมาแล้ว
อย่าพึ่งนะโอเค เข้าโลก่อนก็ได้ครับ
ต้องสองรอบอ่ะ
ใช่ต้องชนม้าม้าต้องไอ้นั่นสองรอบเดี๋ยวไอ้นั่นก่อนก็ได้
นี่ไม่ตายด้วยฝั่งนี้ไม่ตายอ่ะ
ฝั่งม้ายังไม่ไปไงครับ เอาก่อนเอาก่อนเข้าโลกก่อนครับ โอเค
อ่ะเรียบร้อย เอาแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ยัดเลยยัดเลย
เลย
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยใครยัดเลยยัดเลย
ผ่านแล้ว มีอันติยังไม่มาอันติยังไม่มา
อุ้ยอีกรอบ
ไม่ต้องร้องคุณ หกเปอร์อัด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 อันติไม่มา เฮ้ย
ทันทันละจบละ
เรียบร้อย
เอาเลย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 
อัดเลย ยิงไปมันตีไปเข้าเหรอ
เข้าดิไม่เข้าได้ไงล่ะ
เฮ้ยทำไมหนึ่งเปอร์ไม่เข้าอ่ะ
อ๋อ รู้ละ เออ เดี๋ยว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  เอาเลย ต้องทำงาน
ต้องมาตีนี่ก่อนต้องมาตี
ทำอะไรกัน
ต้องมาตีก่อนต้องมาตีก่อน
ทำอะไรกันนะ เปอร์เซ็นต์เดียว
เปอร์เดียวอ่ะเร็วๆ มานี่ก่อน
ใจเย็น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 
ตายหมดแล้วอ่ะ
ทันโอ้ยเปอร์เซ็นต์เดียวโอ้ยไม่ทันเปอร์เซ็นต์เดียว
ตีแล้ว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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มันไว้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตั้งสติเราอะ
เอ
โอ้
46 นาทีสถิติใหม่
<laughs>